Toyota Alphard นะครับ 2.5G เจ้าล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนมาใหม่เป็นลายประจำร้านต้นตาลเนาะ เปลี่ยนมาตรงรุ่นของตัวใหม่นะครับไฟแบบไฟฟ้านะครับ เท่มากๆเลย ถ้าใครที่มีลูกเล็กนะครับ ระบบนี้ดีมากๆเลย ที่เขาชอบกันนะ คือเจ้า moonroof นะ เด็กๆเนี่ยชอบมากต้นตาลยูสคาร์เนี่ยจะเสนอขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัวพรีเมียมเข้าใหม่1คันนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าใครที่รักครอบครัวนะครับ และชอบแต่งรถด้วยนะครับ ห้ามพลาดคันนี้โดยเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันสวยและเท่มากๆนะครับ ที่พูดถึงอยู่นะครับ นี่เลยก็คือเจ้าคันนี้เอง Toyota ALPHARD นะครับ 2.5G ปี 2015 สีขาวมุกนะครับ เผยไว้แบบนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับฟังไม่ผิดนะ ปี 15 จริงๆนะครับ โฉมนี้เป็นโฉม 30 นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้อัปเกรดหน้ามาใหม่ เป็นหน้าใหม่ในเชนปี 20 นะครับทำให้มันเหมือนกับปัจจุบันเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ป้ายที่ใส่อยู่เป็นป้ายแดงนะครับ แต่ว่าคันนี้จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่เพื่อถ่ายทำวิดีโอคลิปนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันจะเท่ขนาดไหน และผมแต่งอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมนะ ไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับหรือ add ไลน์เข้ามานะ @ต้นตาล88นะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย กลับมาที่ด้านหน้านะครับเริ่มจากอย่างแรกเนาะชุดหน้าใหม่หมดเลยนะครับเริ่มจากกระจังหน้านะครับนี่เปลี่ยนมาตรงรุ่นของตัวใหม่นะครับก็ดีไซน์เนี่ยล้ำสมัยมากๆเลยนะครับพร้อมกับโลโก้นะที่แบบของตัว Alphard ขนาดใหญ่นะครับคิ้วฝากระโปรงเปลี่ยนมาใหม่นะครับไฟหน้านะครับก็เปลี่ยนมาใหม่ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็หลอดเนี่ยเป็นแบบ LED ด้วยนะมาถึง3ลูกเลย1 2 3นะครับจัดเต็มจริงๆนะครับสว่างชัดเจนแน่นอนนะด้านล่างยังไม่พอนะครับนี่เลยเจ้าไฟ daytime นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้านล่างนี่เจ้าไฟ fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกเนาะก็มีไม้ครบนะครับไว้ง่ายเนี่ยจะเดินทางไกลนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดมืดแค่ไหนก็สว่างชัดเจนแน่นอนนะ ถัดมานะครับนอกจากหน้าหล่อๆแล้วยังไม่พอนะผมยังอัปเกรดนะครับใส่ชุดแต่งนะสเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยนะครับนี่ก็เสริมนะครับลงมาอีกนิดนึงทำให้มันดูเท่มากขึ้นนะครับพร้อมกับตัดตัวสีแดงด้วยนะอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับถ้าไม่ชอบสามารถถอดออกได้นะครับแต่ผมว่าพอมีแล้วเนี่ยมันดูโดดเด่นมากขึ้นนะนี่ทั้งหน้าทั้งข้างทั้งหลังนะครับสเกิร์ตเนี่ยใส่มาให้เนี่ยจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็ fitment ของรถคันนี้นะครับเป๊ะมากๆอ่ะด้านหน้าพูดถึงประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างต่อนะว่ามันจะเท่จริงหรือเปล่านะมันจะเท่ขนาดไหนนะไปดูกันเลย ด้านข้างเริ่มจากอย่างแรกนะครับนี่เลยเจ้าล้อแม็กนะครับเปลี่ยนมาใหม่เป็นลายประจำร้านต้นตาลเนาะ เลือกใช้ของตัววอตเซนนะครับขอบ 20 นิ้วเป็นลาย CVT นะสีเป็นสี Hyper Silver นะครับแล้วก็กึ่งหน้าเงาแบบนี้นะครับเวลาวิ่งชุดนี้ต้องบอกเลยว่ามันสวยมากๆนะจะคล้ายๆใบพัดนะครับมันจะแบบวุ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 บนะครับส่วนตัวผมชอบนะครับใส่กับรถพวกซีดานระดับใหญ่นะครับหรือว่ารถพวกรถตู้ขนาดใหญ่แบบนี้ผมว่ามันใส่แล้วดูเท่ดีนะครับถัดมานะครับยางก็เป็นยางใหม่ล้อได้ยางเบิกมาใหม่หมดเลยนะครับวิ่งยาวๆไม่ต่ำกว่า 50,000 อยู่สบายๆแน่นอนนะขนาดหน้ายางที่เลือกใช้นะครับเป็นขนาด 245 35 ขอบ 20 นะครับล้อชุดนี้ด้านหน้าจะกว้าง 9 นิ้วนะล้อหลังกว้าง 10 นิ้วนะครับใส่แล้วเนี่ยมันจะแบบ match พอดีเป๊ะพอดีเลยนะครับ ถัดมานะครับด้านบนกันบ้าง ตรงนี้นะครับเป็นกระจกมองมุมที่เป็น option มาตรฐานทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถมองด้านหน้าก็ได้นะครับหรือด้านข้างก็ได้เวลาจอดที่ฟุตบาทเนี่ยจะได้ไม่ล้อแม็กเป็นรอยนะครับ ถัดมาที่กระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้ก็มีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วล่ะมาพร้อมกับเป็นหลอดนะครับแบบ LED ด้วยนะครับให้ความสว่างชัดเจนนะครับแล้วก็ปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลนด้วยนะ ถัดมานะครับพวกชุดคิ้วต่างๆเนาะรุ่นนี้ก็ยังคงความเป็น luxury อยู่นะให้แบบโครเมียมมานะครับทั้งคิ้วข้างนะครับคิ้วกลางนะครับคิ้วบนนี่เป็นแบบโครเมียมหมดเลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงา piano black นะครับตามเสาต่างๆก็ดูหรูหราดีนะครับส่วนมือเปิดประตูนะทั้ง4บานก็จะเป็นโครเมียมนะครับ และคู่หน้าของคันนี้เนี่ยประตูจะเป็นแบบ Smart Keyless Go นะครับเข้าออกรถแบบง่ายๆเลยนะส่วนข้างหลังประตูรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับสาธิตเล็กน้อยแล้วกันกดตรงนี้นะครับ2วิ1และ2เปิดเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเผื่อว่าจะปิดใช่ไหมครับปิดจากการกดปุ่มก็ได้หรือว่า เปิดปิดจากการง้างก็ได้นะครับส่วนตัวผมว่าถ้าปิดเนี่ยจากปุ่มนะครับก็ต้องแช่2วินะครับแล้วแต่ชอบแล้วกัน ง้างตรงนี้ก็ได้ไม่ยากนะครับแบบนี้ โอเค แล้วก็ประตูตรงกลางเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับ รถตัว ALPHARD 30 โฉมนี้เนี่ยมันจะใหญ่กว่าโฉม20 นะความกว้างนะครับแล้วก็ความยาวจะมากกว่านะครับทำให้เวลาอยู่ข้างในเนี่ยรู้สึกว่ามันโปร่งมันสบายนะครับและยังไม่พอด้านบนก็มีซันรูฟหรือ moonroof ด้วยนะขนาดใหญ่เลยทำให้เวลานั่งเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดนะ โอเคถัดมาด้านหลังนะครับโอ้ก่อนไปนี่เจ้า bumper ข้างนะครับที่ติดตั้งมาใหม่ต้องบอกเลยว่าครบชุดมากนะครับลงตัวจริงๆนะไม่เตี้ยด้วยนะไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับผมว่ากำลังสวยเลยนะมาพร้อมกับตัวตัดนะที่แบบโครเมียมด้วยนี่หรูหราจริงๆนะครับ อ่ะโอเคด้านหลังนะครับนิดนึงก่อนไปนะก็รุ่นนี้นะครับเป็นรถ เขาเรียกว่ารถตู้พรีเมียมเนาะระบบเบรกต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะเขาให้เป็นแบบดิสเบรกนะครับ4ล้อเลยนะหยุดทุกการขับขี่แน่นอนนะครับมั่นใจทุกการเดินทางแน่นอน เอาละด้านข้างก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย ด้านหลังนะครับเริ่มจากอย่างแรกนี่เลยเจ้าสปอยเลอร์หลังนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะทรงนี้ต้องบอกเลยว่าใหญ่กำลังดีนะครับทรงคล้ายๆปีกด้วยนะผมว่ามันเท่ดีนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกด้วย3นะครับเป็นแบบสีใสแบบนี้แล้วก็เวลาเบรกจะเป็นสีแดงนะเวลาขับตามหลังนะครับเห็นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันชัดเจนจริงๆนะครับด้านบนนะครับนี่เจ้าเสาอากาศก็จะเป็นตัวออปชันที่มาจากโรงงานนะเป็นแบบคีบฉลามเลยนะครับก็ดูเท่ดีเนาะ ต่อมานะครับที่ไฟท้ายนะนี่ไฟท้ายรุ่นนี้เนี่ยก็สวยงามอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาให้หลอดนะครับเป็นแบบ LED นะครับแบบนี้เป็นเส้นคู่นะครับขนาดใหญ่มาเลยแล้วก็ตัวด้านบนนะครับเป็นตัวหลอดไฟเบรกเนาะถ้าเผื่อเหยียบเบรกจะเห็นนะว่าจะมี LED เป็นเม็ดๆนะครับแสดงขึ้นมานะแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟใหญ่นะครับโทษทีไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับอยู่ในโครมเดียวกันนะครับก็ดีไซน์มาค่อนข้างสวยเนาะถัดมานะครับตรงนี้ตัวคิ้วกลางนะครับจะได้เป็นโครเมียมขนาดใหญ่มาเลยนะครับก็ดูหรูหราดีนะ ถัดมาบ้างนะครับด้านล่างนี่โลโก้คำว่า ALPHARD นะครับก็บ่งบอกความเป็น ALPHARD เนาะโฉมนี้นะครับถ้าโฉม30เนี่ยส่วนตัวผมชอบ ALPHARD มากกว่านะผมว่าหน้ามันหล่อกว่านะครับแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบ Vellfire ถ้าเป็นโฉมเก่าเนี่ยผมชอบ Vellfire ถ้าโฉมใหม่ผมชอบ ALPHARD ผมว่าหน้ามันดูล้ำดี ถัดมานะครับที่ตรงนี้นะเป็นตัวเขาเรียกว่า multi-reflector เนาะหรือว่าตัวสะท้อนแสงนะครับขนาดใหญ่ก็ทำให้เนี่ยเวลาขับกลางคืนนะครับมองเห็นแน่นอนปลอดภัยด้วยนะครับยังไม่พอนี่เจ้าสเกิร์ตท้ายนะครับที่ติดตั้งมาใหม่เป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยสวยงามมากๆเขามาพร้อมกับตัวปลายท่อสแตนเลสนะครับคู่แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยทำให้ดูแบบรถมันดูสปอร์ตมากขึ้นอ่ะและยังไม่พอนี่ยังมี diffuser หลังนะครับนี่คีบๆนะครับถึง5คีบเลยผมได้นำสติกเกอร์สีแดงมาติดนะทำให้มันดูแบบโดดเด่นมากขึ้นนะครับสีที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็น two-tone เลยนะสีขาวมุกนะครับตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีดำเงาด้วยนะครับก็ดูเท่ลงตัวดีนะครับส่วนตัวผมว่ามันลงตัวแล้วล่ะส่วนความปลอดภัยนะครับก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเซ็นเซอร์รุ่นนี้ข้างหลังมีให้4จุดนะ1 2 3 4นะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับก็ปลอดภัยทั้งภาพและเสียงนะครับถึงแม้จะเป็นคุณผู้หญิงมือใหม่หัดขับนะครับก็ขับได้อย่างง่ายดายเลยเอาละด้านหลังก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะมีขนาดกี่ซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้จะกี่แรงม้านะไปดูกันเลย โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงเบามากนะ เพราะว่าฝาไม่ได้ใหญ่นะครับ ถึงแม้จะไม่มีโช้คอัพฝากระโปรงมา แต่ก็เปิดแบบง่ายดายเลย กลับมาต่อที่เครื่องยนต์นะครับ นี่เลย เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะ ขนาด 2,500 ซีซีนะครับ แรงม้าสูงสุดที่ทำได้ไม่ธรรมดานะ ได้สูงสุดถึง 182 แรงม้านะครับ เยอะมากๆนะ และเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินล้วนนะครับ ไม่ใช่ไฮบริดนะ ก็ดูแลรักษาง่ายเนาะ โอเค เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชมโครงสร้างต่อดีกว่าว่า โครงสร้างคันนี้เนี่ยจะสวยจัดหรือเปล่านะ ถ้ามีคะแนนเต็ม10นะครับ ผมจะให้ที่กี่คะแนนนะ ไปเริ่มดูกันเลย เริ่มจากหัวน็อตเหมือนเดิมนะครับนี่เลยหัวน็อตมีรอยขยับเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อนะว่าขยับเพราะอะไรนะครับอ่ะถัดมาที่ sealer กันนะครับ sealer ยังสวยอยู่เลยนะครับสติกเกอร์บาร์โค้ดจากญี่ปุ่นยังอยู่ครบหมดเลยนะ เม็ดสปอตเม็ดอาร์นะครับรูต่างๆกลมชัดเจนหมดเลยโอเค แล้วก็ฝาแท้ต้องมีโลโก้คำว่าโตโยต้าแบบนี้ โอเคคันนี้ฝาแท้เดิมๆแน่นอนนะถัดมาที่ตัวคานหน้ากันบ้างโอเคคานหน้าฝั่งขวานะครับสีเดิมๆจะไม่เงาจนเกินไปนะครับและไม่ด้านจนเกินไปนะรูต่างๆนะครับกลมชัดหมดเลยโอเคคานหน้าคันนี้เดิมๆนะครับตรงกลางกันบ้าง ตรงกลางเรียบร้อยดีนะครับถัดมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็สวยงามนะครับเรียบร้อยดีโอเค คันนี้ด้านหน้านะครับต้องบอกเลยว่าสวยเดิมๆแน่นอนนะครับไม่เคยมีชนนะครับสวยเหลือรอบคันผมได้ตรวจสอบมาให้หมดแล้วล่ะคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาฝากระโปรงท้ายนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมๆทั้งคัน 100% เลยนะไม่เคยเห็นนะครับถ้าหากตรวจพบนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแชสซีมานะครับต้นตาลยูสคาร์เนี่ยยินดีซื้อคืนนะเต็มจำนวน 100% ไปเลยนะครับ สบายใจได้นะครับเรื่องนี้อ่ะโอเคเหมือนเดิมนะถ้าเป็นโครงสร้างนะครับมีคะแนนเต็ม10เนี่ยคันนี้ผมให้ไปเลย10เต็ม10แน่นอนนะครับสวยจัดจริงๆนะ โอเคภายนอกก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันต่อบ้างว่าเจ้า ALPHARD เนี่ยมันจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับออปชั่นเยอะหรือเปล่านะถ้าพร้อมนะครับ ไปดูกันเลย เหมือนเดิมนะครับก่อนเข้าไปภายในผมขออนุญาตกุญแจดูก่อนนะนี่เลยหน้าตากุญแจจะเป็นประมาณนี้นะครับมีปุ่มล็อกรถนะครับคลายล็อกนะครับเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะ เจ๋งมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูภายในกันต่อดีกว่า นี่เลยนะครับเจ้าภายในของ ALPHARD คันนี้นะนี่ต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยหรูหรามากๆนะครับเบาะที่เลือกใช้จะเป็นสีเบจหรือสีครีมนะครับสลับกับตัวคอนโซลสีดำนะต้องบอกว่ามัน two-tone ดีนะดูเท่ดีนะครับคนขับจะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะนี่ทั้งคู่หน้าเลยนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ปรับเอนปรับพิงนะครับเป็นแบบไฟฟ้าหมดเลยเบาะตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเจาะรูนะครับเพื่อระบายอากาศนะทำให้เวลาเดินทางไกลเนี่ยมันจะไม่อับนะครับ มาต่อที่ฝั่งขวานะครับออปชันกันบ้างกระจกไฟฟ้าของตัวนี้นะครับ ทั้ง4บานเนี่ยจะเป็นออโต้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวกรอบเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าลายไม้ดำนะครับหรือว่า piano black นะครับชุดตรงนี้นะครับเป็นชุดกระจกเนาะมองข้างปรับตรงนี้นะครับตัวเบาะนะครับด้านบนนี่มี memory ด้วยนะถึง3ตำแหน่งเลยนะครับเผื่อว่าเราขับเองใช่ไหมครับภรรยาขับคนรถขับนะครับก็สามารถเซตตำแหน่งได้หมดเลย มาต่อด้านในต่อนะครับ ขออนุญาตกดสตาร์ทนะครับแบบนี้ง่ายๆเลยปุ๊บ แค่นี้เองนะ อ่ะเริ่มจากออปชันกันต่อนะครับฝั่งขวา ตรงนี้คือตัวใส่แก้วน้ำนะครับขนาดใหญ่แล้วก็ช่องแอร์นะครับอยู่ตรงนี้ถัดมาที่ปุ่มนี้นะครับ power door off นะครับถ้าเผื่อว่าปิดอยู่เนี่ยประตูมันจะไม่ไฟฟ้านะเอ๊ะบางทีเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ไฟฟ้า ต้องมาดูกันเลยนะครับว่าปุ่มนี้มีเด็กไปโดนหรือเปล่านะครับ เขามีไว้สำหรับ service นะครับ ถัดมานะครับมาดูต่อที่พวงมาลัยดีกว่า เริ่มจากดีไซน์นะครับ จะเป็นดีไซน์แบบสีก้านแบบนี้นะ มีตัวตัดตัว trim นะครับที่เป็นแบบ metallic นะครับ แล้วก็ตัววัสดุจะเป็นหนังนะ ด้านบนเป็นลายไม้นะครับ ทั้งบนและล่างเลยนะครับ แล้วก็ option เนี่ยค่อนข้างครบนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นตัว multifunction นะ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สั่งการด้วยเสียง รับสายวางสาย ชุดนี้ครบๆหมดเลยนะครับ ฝั่งขวากันบ้างนะครับ ชุดนี้คือตัวแสดงผลหน้าจอของตัวรถนะครับ ว่าต้องการดูอะไรบ้างเนาะ information ต่างๆนะครับ หรือว่าตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ หรือว่าดูที่เครื่องหมายตกใจนะครับ ว่ามีอะไรโชว์หรือเปล่า setting ต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้จากปุ่มฝั่งนี้หมดเลย ยังไม่พอนะครับ มองไปข้างล่างนะ จะเจอกับตัว cruise control เนาะ นี่ก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ ช่วยลดอาการเมื่อยล้าขณะขี่ทางไกลนะครับ ก็มีไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ถ้าวิ่งในเมืองไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ถัดมาตรงกลางกันบ้างนะครับ เริ่มจากนี่เลย วัสดุนะครับของตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนังคล้ายๆ soft touch นะครับ ก็นุ่มๆดีนะครับ แล้วก็เดินด้ายคู่แบบนี้ด้วยนะ ดูเท่ดีนะครับ ส่วนด้านล่างจะมาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าลายไม้เนาะ ลายไม้สีเข้ม ตัดกับตัวโครเมียมรมดำนะครับแบบนี้นี่คอนโซลรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้เขาแก้อาการคอนโซลเหนียวหรือคอนโซลแตกมาแล้วนะ ถ้าเป็นโฉมเก่าเนี่ย พออยู่บ้านเราใช่ไหมครับ อากาศมันร้อน คอนโซลเนี่ยจะชอบแตกแทบทุกคันเลยนะครับ แต่ว่าโฉมนี้เนี่ยเขาปรับปรุงมาใหม่แล้วนะครับเขามีการพัฒนามาทำให้มันไม่แตกแล้วนะครับ รวมถึงตัวกรอบด้วย กรอบชุดนี้เนี่ยถ้าเป็นโฉมเก่า 20 เนี่ยมันจะชอบลอกล่อนนะครับ แต่เป็นโฉมนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนวัสดุมาใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะเคลือบที่ดีขึ้นนะทำให้มันแบบ ไม่มีลอกเลยนะครับ ซื้อมาหลายๆคันก็ยังไม่เคยเจอลอกเลยนะ อ่ะ ถัดมาตรงกลางกันต่อนะครับ เริ่มจากจอกลางนะครับ นี่รุ่นนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นของ Pioneer นะ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ จอรุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวท็อปเลยนะ ก็ออปชันค่อนข้างครบนะครับFM AM CD นะครับ แล้วก็ USB Bluetooth ต่างๆนะครับ มีมาครบหมดเลย แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อพวก AUX AV ต่างๆนะครับ มาให้หมดเลย มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วย เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังใช่ไหมครับ ภาพจะปรากฏขึ้นให้นะแบบนี้ พร้อมเส้นกะระยะด้วยนะครับ สีแดงเนี่ยแปลว่าใกล้ชนแล้วล่ะ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับข้างล่างนะ จะเจอกับชุดแอร์นะครับ ชุดแอร์คันนี้เป็นแบบ Duo Climate นะ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับ คนหนึ่งร้อน คนหนึ่งหนาว ไม่ต้องตีกันเลย และยังสามารถนะครับควบคุมแอร์หลังได้ด้วยนะครับแบบนี้ กดเลียหนึ่งครั้ง นี่สัญลักษณ์เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มความแรง ปรับความแรงหรือเปิดปิดก็ได้นะครับ ของตัวแอร์หลัง ก็ทำให้ดีมากๆเลยนะครับ บางทีเราขับเองเนี่ย มีคุณพ่อคุณแม่กำลังจะขึ้นรถมา ก็เปิดแอร์รอไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบอย่างที่ชอบนะ นี่คำว่า Nano A นะครับ เป็นระบบกรองฝุ่นเนาะ ก็ถ้าใครที่มีลูกเล็กนะครับ ระบบนี้ดีมากๆเลย จะทำให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์ตลอดเวลานะครับ ถัดมาที่เกียร์กันต่อนะครับ เกียร์รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ CVT เนาะแล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นตัวหนัง แล้วก็ด้านบนเป็นลายไม้นะครับ กรอบเขาจะเป็นลายไม้นะครับ เกียร์ CVT เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเวลาขับเนี่ยมันจะ smooth นะครับไม่มีรอยต่อการเปลี่ยนเกียร์เลย แต่ถ้าเผื่อว่าต้องการให้สปอร์ตนะก็ทำได้นะ สามารถเข้า M ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็บวกลบได้เลยนะ แต่ยังไม่มี paddle shift นะครับ ต้องโยกที่คันเกียร์เอานะครับ ถัดมาฝั่งขวากันบ้างนะครับ ปุ่มนี้คือเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับ แล้วก็ traction control นะครับ eco mode ก็มีไมค์ครบๆหมดเลยนะครับ โอเค ก็ด้านหน้านะครับประมาณนี้อ่ะลืมอย่างหนึ่งคือเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันต่อนะ เริ่มจากดีไซน์นะครับ จะเป็นตัวกลมๆขนาดใหญ่ 2 ฝั่งนะ ฝั่งซ้ายเป็นตัววัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ฝั่งขวาวัดรอบความเร็วนะ แล้วก็ตัวเล็กๆนะครับ เป็นตัวอุณหภูมิแล้วก็น้ำมันนะครับแบบนี้ แสงเป็นสีขาวนะครับ เข็มไมล์สีฟ้านะ ก็ดูเท่ดีนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอที่บ่งบอกสถานะต่างๆเนาะ information ของตัวรถนะครับ การปรับตั้งของตัวข้างในรถนะครับ message ต่างๆนะครับ แล้วก็ setting ต่างๆเนาะ จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับคือเลขไมล์คันนี้ผ่านการใช้งานอยู่ที่ 172,000 กิโลนะครับ ถามว่าเยอะไหมนะครับ เฉลี่ยรถหนึ่งคันนะต่อปีวิ่งประมาณ 30,000 กิโลใช่ไหมครับ อายุรถคันนี้ประมาณ 7 ปีนะ 7 3 21 ต้องมีประมาณ 201,000 ได้นะครับ ถ้าถามว่าเยอะไหมผมยังถือว่าน้อยกว่ามาตรฐานนะ และเจ้าของเดิมนะครับ ก็ยังดูแลศูนย์บริการโตโยต้าตลอดเลยนะ มั่นใจได้นะครับว่าเขาสวิตถึงแน่นอน โอเค เรือนไมล์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถัดมาในด้านบนกันบ้างนะ ชุดนี้นะครับเป็นชุดตัว control ครับหลายอย่างเลย ฝั่งซ้ายเป็นตัวสไลด์ไฟฟ้าประตูเนาะทั้งซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวเปิดมูนรูฟขนาดใหญ่ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นตัวมือนะ ปรับมือเองนะครับ อันนี้เนี่ยมีไว้สำหรับแค่กระดกเพื่อระบายอากาศเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นตัวไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวค่อยไปสาธิตดูอีกทีนะครับ อ่ะด้านหน้าประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังต่อดีกว่าว่าจะนั่งสบายหรือเปล่านะ จะเหมาะกับใครบ้างนะครับที่นั่งนะไปดูกันต่อเลย นี่สไลด์แบบไฟฟ้านะครับ เท่มากๆเลยอ่ะก้าวขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเหมาะกับรถครอบครัวนะครับ ที่แบบว่ามีลูกเล็ก ๆ นะ ถ้าเป็นลูกใหญ่เนี่ยหรือคนโตแล้วนะครับ ก็นั่งได้ แต่ที่เหมาะกับลูกเล็กมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเบาะยังไม่ใช่ตัวเล้านะครับ หรือว่ามิกกี้เมาส์ ถ้าเป็นเล้าหรือมิกกี้เมาส์นะ เวลาใส่คาร์ซีท ฟังดีนะครับ ใส่คาร์ซีทเนี่ยมันจะใส่ยากมาก และการหมุนจะหมุนไม่ได้เลยนะครับ เพราะเคยใช้มาแล้วนะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์กว่า แล้วก็มี ISOFIX ด้วยนะทำให้เราเสียบแบบง่ายๆเลยอะแก๊กเข้าไปนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็ถ้าเผื่อว่าต้องการหมุนตัวน้องใช่ไหมครับ ก็ยกพนักพิงขึ้นนะครับแบบนี้ เท้าแขนขึ้นแบบนี้เลย สามารถแบบให้เขาเดินหน้าถอยหลังก็ได้นะครับพลิกไปพลิกมาได้นะครับ อันนี้ข้อดีของตัวนี้นะ อ่ะถัดมากันบ้างดีกว่านะครับ ออปชันก็ข้างหลังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นตัว manual มือนะครับ แต่ว่าออปชันก็ยังครบเหมือนเดิมเนาะ เริ่มจากตัวรองน่องก่อนละกัน นี่แล้วล่องข้างล่าง เผื่อต้องการเดินทางไกลนะครับ สามารถแบบเขาเรียกว่าปรับเอนนอนได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ทำให้สะดวกสบายแล้วก็ผ่อนคลายด้วยนะ ที่ว่างของหน้าขาก็ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะกลับมานิดนึงก่อนดีกว่าปุ๊บตรงนี้ ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ถ้าใครมีลูกเล็กจะเข้าใจนะครับ ว่ากระติกน้ำเอยนะครับเสื้อผ้าเอยแพมเพิร์สเอยนะครับ มันเยอะมากเนาะต้องไว้แถวนี้แหละ ผมว่ามันตอบโจทย์จริงๆนะครับรางรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดา เป็นรางแบบเรียบนะครับ แล้วก็อิสระด้วย สามารถปรับได้ตามอิสระเลยล่ะ เดินหน้าถอยหลังก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยนั่งได้จริงๆนะ แล้วก็กว้างมากด้วยนะครับ คนตัวใหญ่ก็นั่งได้นะไม่เหมือนกับรถเขาเรียกว่า PPV บางประเภทเนาะ จะก้าวขึ้นก้าวลงต้องลำบากหน่อย ต้องพับเบาะต้องนู่นนี่นั้น อันนี้ไม่ต้องเลยนะครับ เข้าง่ายๆเลยนะ และตรงกลางนะครับ เวลาจะก้าวไปข้างหลังเนาะ ก็ง่ายมากเลยแบบนี้ สาธิตเล็กน้อยแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แค่นี้เอง ทำให้เด็กๆเนี่ยชอบกันมากนะครับ สนุกสนานเลยเวลาขึ้นคันนี้นะ โอเค ข้างหลังกว้างจริงนะ มี legroom เนี่ยประมาณสัก 30 เซนได้นะครับ คนตัวใหญ่สบายๆเลยนะครับ ถัดมาที่แอร์กันบ้าง รุ่นนี้แอร์จะเป็นแอร์ราวนะครับ มีครบทุกตำแหน่งเลย ทั้งตอนหน้าตอนกลางตอนหลังนะครับ ครบหมดเลยและยังไม่พอนี่ที่เขาชอบกันนะ คือเจ้า moonroof นะ เด็กๆเนี่ยชอบมาก เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับ สามารถเปิดกระจกนะ แล้วก็รับลมได้นะครับโผล่หัวขึ้นไปก็ยังได้เลยนะครับ ฟังก์ชันนี้เด็กๆชอบมากๆเลย ยังไม่พอยังไม่พอ ยังมีจอกลางนะครับ นี่ที่แบบขนาดใหญ่เลยทำให้เพลิดเพลินทุกการเดินทางแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับนี่ชุดควบคุมแอร์เนาะชุดนี้เนี่ยสามารถควบคุมได้ 2 อย่าง คือตัวแอร์นะครับเพิ่มความแรงก็ได้นะครับ ปรับอุณหภูมิก็ได้นะ หรือว่าเขาเรียกว่าเปิด moonroof นะขนาดใหญ่ฝั่งนี้เปิด moonroof นะครับ แล้วก็มีตัว ambient light นะครับ ไฟแบบเขาเรียกว่าไฟ LED room เนาะ สวยงามมาก มาถึง 16 สีด้วยนะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ปุ๊บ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 ทำให้มันเพิ่มบรรยากาศในการขับขี่ตอนกลางคืนนะหรูหรามันอยู่โรงแรมเลย จริงๆมันก็คล้ายบ้านเคลื่อนที่เหมือนกันนะ อยู่ข้างในก็มีความสุขเพลิดเพลินเนาะภายนอกก็ดูหล่อ และยังสามารถพาไปไหนตอนไหนก็ได้ด้วย ผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยอ่ะโอเค ตรงกลางก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมฝาท้ายต่อดีกว่าว่าเปิดยากหรือเปล่า รุ่นนี้เป็นไฟฟ้าจะเปิดขนาดไหนนะครับ ง่ายขนาดไหนไฮโซหรือเปล่านะไปดูกันต่อเลย ปุ๊บ นี่เลยนะครับ เปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะ เท่และไฮโซสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะด้านหลังนะครับ นี่มาดูกันเลยนะ ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้มีการพับเบาะหรือเลื่อนเบาะนะครับ การเก็บของเนี่ยจะมีประมาณสัก 40-50 เซนได้นะครับ ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเผื่อต้องการให้เยอะมากเนี่ย เราสามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะ แบบนี้ นี่ นะครับ จะเดินหน้าแบบแค่ไหนก็ได้อะเพราะว่ารางเขาเป็นแบบอิสระนะครับ ก็ทำให้เราได้พื้นที่นะครับในการเก็บของมากขึ้นนะครับ แต่ถ้ายังไม่พอนะ สามารถพับเบาะนะครับ แล้วแขวนข้างให้ด้วยนะครับทำให้แบบการใช้งานของตัวพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเยอะมากๆไปเลยอ่ะโอเค ก็ด้านหลังประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ สรุปกันต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยราคาผมจะเสนอขายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จุดเด่นข้อดีของคันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ ไปฟังกันต่อเลย เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆครับ หลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นข้อดีหลายอย่างเลยนะ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยผ่านมือใครมาทั้งนั้นนะครับ อย่างที่สองนะครับ รถคันนี้ body สวยจัดจริงๆนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ 100%แน่นอนต้นตาลยูสคาร์การันตีนะ และอย่างที่3นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยยังดูแลที่ศูนย์บริการโตโยต้าตลอดเลยนะครับ และข้อ4นะครับ ถ้าเผื่อเป็นรถ ALPHARD Vellfire อยู่ในมือต้นตาลต้องแต่งนะครับ คันนี้เนี่ยผมแต่งมาให้แบบเท่ๆสปอร์ตสปอร์ตนะ ถ้าเผื่อว่าใครที่ชอบรักครอบครัวนะครับ แล้วก็ชอบแต่งรถนะ ห้ามพลาดเลย ส่วนตัวผมว่ามันลงตัวแล้วล่ะ โอเค เพื่อนๆอยากฟังราคาเนาะว่าต้นตาลยูสคาร์เนี่ยจะเสนอขายเท่าไหร่นะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะว่านะตอนนั้นนะครับโชว์รูมป้ายแดงเนี่ยคันนี้ออกมาเนี่ยต้องมีประมาณ3ล้านต้นๆได้นะ แต่วันนี้นะผมช่วยท่านประหยัดนะครับ ไปเกินประมาณสักโอ้โหล้านกว่าๆแล้วอะเพราะว่าต้นตาลยูสคาร์เนี่ยจะเสนอขายอยู่แค่ 2,190,000 บาทเท่านั้นเพื่อน คุ้มไหมราคานี้ได้หน้าใหม่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า คือณปัจจุบันนี้เนี่ยใครก็นิยมตัวนี้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยขับไปไม่มีใครรู้นะว่าเป็นตัวโฉมก่อนปัจจุบันเนาะ เพราะว่าเราได้ตกแต่งมาให้ครบๆหมดแล้ว ส่วนเรื่องการซื้อนะ จะซื้อเงินสดก็ได้ หรือซื้อเงินผ่อนก็ได้นะครับ เงินสดคันนี้ไม่มี VAT นะ จ่ายราคาเต็มๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสีย VAT เพิ่มแล้ว ส่วนถ้าซื้อผ่อนนะครับ ผ่อนคันนี้เนี่ยสามารถกู้ไฟแนนซ์สูงสุดถึง 2 ล้านบาทนะครับ ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะ นิดหน่อยเองนะครับแสนกว่าบาท 200,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง 6 ปี เพียงเดือนละ 36,000 กว่าบาท เท่านั้นเองเพื่อน ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ วันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับ จะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับ ต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะ ผมยังมีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะ แล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีก 1 เดือนด้วยนะครับ ออกไปแอร์ไม่เย็นนะ หรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะ เรายินดีบริการนะครับ ผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้1ใบด้วยนะ เป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ 10,000 โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆไปแล้วครับผมสวัสดีครับ